ตอนเช้านะครับมันสตาร์ทติดแล้วลากยาวแต่มันติดนะครับแต่พอติดเสร็จแล้วก็ทั้งวันก็ใช้ได้ปกติพอเรามาจอดค้างคืนตอนเช้าก็สตาร์ทลากยาวเหมือนเดิม สวัสดีครับ FC แล้วก็เพื่อนๆผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะกลับมางาน DIY นะครับแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ ของเรื่องรถนะครับที่มันเกิดขึ้นกับไอ้เจ้า tiger D4D ของผมนะครับปัญหาก็คือ ตอนเช้านะครับมันสตาร์ทติดแล้วลากยาวแต่มันติดนะครับแต่พอติดเสร็จแล้วก็ทั้งวันก็ใช้ได้ปกติพอเรามาจอดค้างคืนตอนเช้าก็สตาร์ทลากยาวเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับไอ้เจ้าไทเกอร์นะครับซึ่งเป็นตระกูลเดียววีโก้ fortuner นะครับสำหรับเครื่อง 1KD หรือ 2KD นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องพึ่งช่าง นะครับผมแล้วก็มาดูกัน ไอ อาการแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่ามันมีลมในระบบนะครับพอมันมีลมในระบบเสร็จอะน้ำมันจะไหลคืนถังนะครับ นี่การเช็ค อันดับแรกเลยก็เราก็จะเช็คที่ ตัวนี้ก่อนนะครับไอตัวแยกนะครับแล้วดูว่าข้างล่างมีการรั่วซึมอะไรหรือเปล่าเช็คดูให้ดีนะครับ ถ้าเกิดมีการรั่วซึมแสดงว่า ลม มันเข้าในนี่แล้วก็ทำให้มันไม่เป็นสูญญากาศน้ำมันมันจะไหลคืนถังนะครับ พอผมเช็คดูนะครับผมก็เจอ จุดนะครับที่ทำให้เกิดการลมเข้านะครับหรือในระบบมีลมนะครับทำให้น้ำมัน ไหลคืนถังนะครับทำให้มันไหลคืนถังผมก็เจอที่ตัวนี้นะครับจะมองเห็นครับ นี่ นะครับที่ตัวนี้นี่สองตัว นี่คือสายน้ำมันสายน้ำมันเข้านะครับ สายน้ำมันเข้าแล้วก็สายน้ำมันกลับมันจะมีรอยเยิ้มเห็นไหมครับเนี่ยชัดๆจะมีรอยเยิ้มของน้ำมัน รอยเยิ้มของน้ำมัน นะครับ แสดงว่าจุดนี้มันรั่ว นะครับส่วนไอ้จุดนี้ซึมที่ตรงนี้น้ำมันซึมที่ตรงนี้ด้วยแสดงว่า สายเนี่ย มันแข็งแล้วและไอ้ตัวกิ๊บเนี่ยมันรัดไม่อยู่เพราะมัน อายุการใช้งานก็คือแข็งไว้แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ สายเขาก็จะแข็งไว้แล้วเนี่ยทำให้มันรัดไม่อยู่นะครับ ทีนี้เบื้องต้นผมก็จะแก้ด้วยการ เปลี่ยนสายยางทั้งหมดสายน้ำมันนะครับก็ เม็ดละ90 บาทผมก็ซื้อมา2เส้นมันจะมีเส้น อันนี้เส้นใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้ เส้นเล็กซึ่งเราเอาไปเทียบมาแล้ว ซึ่งมัน ไม่มีแบบงอตามระบบเราไปซื้อมาเทียบเอา นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ผมก็จะเปลี่ยนไอ้ตัวแยกไปด้วยเพราะรู้สึกว่ามันจะนิ่มๆนะครับผม ก็จะเปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะครับให้มัน เสร็จไปทีเดียวเลยนะครับผมก็ซื้อมา นี้ก็ ครับ ประมาณ300กว่าบาทนะครับ นี่ครับสายยางผมก็ซื้อมาอันนี้จะเป็นเบอร์ใหญ่นะครับสายยางถ้ามันใหม่ๆมันจะมีความนิ่มนะครับมันจะทำให้รัดแคมอยู่อันนี้จะมีความนิ่มแต่ไอตัวของเราอ่ะ มันแข็งไปละมันใช้อายุการใช้งานก็เสื่อมไปตามสภาพผมก็จะเปลี่ยนสายยางนี้ซื้อมาเมตรละ90 บาทนะครับตามร้านอะไหล่ทั่วไปเมตรละ90 บาท เดี๋ยวก็มาลงมือเปลี่ยนกัน ไอตัวนี้มันเกะกะการทำงานนะครับเราก็จะถอดออกก่อนเราจะถอดตัวนี้ออกก่อน เพราะมันตัวนี้เป็นกล่อง check engine นะครับก็ถอดออกหลบก่อน นี่ครับก็จะเห็นอาการเยิ้มแบบสุดๆเลยก็คือลมเข้าแน่นอน นะครับ เพื่อการทำงานสบายผมก็เลยจะ ถอดกองออกนะครับเพราะว่าสายมันมานี่มานี่นะครับมันทำงานลำบากก็เลยถอดกองออกเพื่อทำงานให้สบายนะครับ ครับนี่เราก็ ถอดออกมาแล้วแต่สายที่เราใส่มันจะไม่คดงอตามรูปแบบนี้นะอันนี้มันมาจากศูนย์เขาปั๊มมาเป็นคดงออย่างนี้แต่เรามาวัดเทียบความยาวแล้วก็โค้งไปนะครับไม่ใช่ปัญหา นะแล้วความแข็งเนี่ยกดไม่ลงนะทำให้มันล็อกไม่อยู่นะแข็งมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับก็เส้นนี้เส้นนี้แล้วก็มีเส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนทั้งหมดเพราะมันซึมทั้งหมดเลยนี่ก็ซึมนี่ก็ซึมนะครับก็เปลี่ยนทั้งหมด ครับผมก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เปลี่ยน สายยางนี่ครับ นี่ นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวแยกนะครับอันนี้ก็ซื้อมาเปลี่ยนเลยทีเดียวแล้วก็เปลี่ยนสายยางนี่นะครับ ก็เปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับก็เสร็จมืดพอดีพอดีทำตอนเย็น หลังจากเราเปลี่ยนเสร็จเราต้องแยกน้ำมันนะครับแยกให้ตึงมือเลยแยกน้ำมันขึ้นครับมาเหมือนเดิมนะครับผม ก็หลังจากตึงมือแล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทดูว่ามันติดไหมนะครับผม ก็ติดเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาดูกันตอนเช้านะครับก็จะทิ้งไว้ในคืนหนึ่งแล้วตอนเช้ามาสตาร์ทดูกันว่า จะติดหรือไม่นะครับก็นี้ก็เสร็จมืดพอดีเราทำตอนบ่ายนะครับผมก็เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาดูกัน ก็เราก็ทิ้งไว้เมื่อคืนเนี่ยเช้านี้เราจะใช้รถละเดี๋ยวก็ลองมาดูว่าสตาร์ททีเดียวติดไหมลากยาวไหมนะครับ เดี๋ยวถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวจะไปสตาร์ทรถนะครับผม ครับผมก็เมื่อกี้สตาร์ทให้ดูแล้วตอนเช้าก็ทีเดียวติดนะครับ ก็แสดงว่าปัญหาตรงนี้มันจบไป ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับ ถ้า คิดว่ามันมีประโยชน์หรือก็ช่วยเอาไปแชร์นะครับ บอกเพื่อนฝูงนะครับ ไม่ต้องถึงมือช่างครับ ถ้าถึงมือช่างก็ไม่รู้จะราคาเท่าไหร่ นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ คลิปหน้ามีโอกาสอะไรดีๆ ผมก็จะมาแชร์ความรู้ บอกเพื่อนๆกันต่อไปครับผมสวัสดีครับ